มีท่านใด ประสงค์จะถามไหมครับขอ
ครับผมเอ่อจากวิทยุประเทศไทยนะครับ ก็อยากขอสอบถามอะครับในทางกองทัพเอ่ยทางกลาโหมอะครับว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวงกลาโหมอะครับได้มีข้อกำชับหรือสั่งการอะไรพิเศษเพื่อดูแลตรงนี้ไหมฮะแล้วก็ได้มีการดำเนินการในด้านใดไปแล้วบ้างครับ
ครับผมขออนุญาตส่งให้ท่านโฆษกกระทรวงกลาโหมครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ ต้องกราบเรียนอย่างนี้นะคะว่าในทางกระทรวงกลาโหมนะคะก็มีหน้าที่รับและดำเนินการตามนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านไม่ได้ละเลยนะคะหากแต่ท่านเนี่ยได้อดทนและพยายามใช้การเจรจาอย่างสันติวิธีนะคะ และมากไปกว่านั้นก็ยังได้กำชับหน่วยในพื้นที่ ให้เฝ้าระวังไม่ให้เกิดการรุกรำเพิ่มขึ้นอันเด็ดขาด นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกระบวนการความพยายามที่ผ่านมา กลับได้รับการตอบสนองไม่ไม่เป็นทางบวกเลยนะคะก็เลยมีการจะต้อง ปรับมาตรการต่างๆนะคะโดยล่าสุดทางสมช.นะคะหรือสภาความมั่นคงแห่งประเทศไทย ได้มีมตินะคะได้มอบหมายให้ต่อให้ทางกองทัพบก เป็นผู้รับผิดชอบในการนำแผนไปปฏิบัติต่อค่ะดังนั้นเดี๋ยวตรงนี้นะคะจะขอ ให้ทางโฆษกกองทัพบกนะคะได้อธิบายชี้แจงเพิ่มเติมค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับครับในส่วนของ การปฏิบัติของของหน่วยปฏิบัตินะครับกองทัพบกโดย กองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนการประสานกับทางกองบัญชาการ หน่วยบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับก็คือ ในส่วนของกองทัพบกเนี่ยมีการกำหนดอำนาจให้ ผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่นะครับกองกำลังสุรนารีนะครับแล้วก็ กองกำลังบูรพานะครับมีอำนาจในการ ควบคุมการเปิดปิดนะครับเรื่องของจุดผ่านแดนนะครับซึ่ง ผมได้ชี้แจงไปเมื่อตอนช่วงเที่ยงแล้วนะครับแต่ว่าจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ ขั้นตอนนะครับก็คือขั้นตอนเนี่ยก็คง การดำเนินการเนี่ยยังคง นึกถึงนะครับเรื่องของผลกระทบนะครับต่อการดำเนินชีวิตแล้วก็ กิจกรรมที่มีในบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับก็เลยมี ให้แต่ละหน่วยได้พิจารณานะครับเรื่องของขั้นตอนอาจจะมีอยู่สี่ขั้นตอนนะครับแล้วก็เริ่มไปแต่ละจุดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับในขั้นตอนในขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ จำกัดเรื่องของคนนะครับจะอาจจะเป็นผู้ที่ไม่มีความจำเป็นจริงนะครับเช่นกลุ่มกลุ่มคนที่อาจจะไปเล่นการพนันนะครับหรือกลุ่มคนที่จะไปสนับสนุนเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งหน่วยในพื้นที่ก็คงจะคัดกรองเหล่านี้นะครับแต่ว่า สำหรับ ส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับก็ยังยังเจ้าหน้าที่ยังพิจารณานะครับ สามารถที่จะเข้าออกได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านได้ ค่อนข้างห่วงใยนะครับในเรื่องของ กลุ่มนะครับอาจจะเป็นผู้ที่ต้องการที่จะเดินทางเพื่อมาเข้ารับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ดีนะครับหรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่อาจจะต้องมีการเข้าออกเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาพยาบาล โดยเฉพาะคนชรานะครับซึ่งตรงนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกได้ได้เน้นย้ำเป็นพิเศษเลยนะครับไปที่ไปที่หน่วยในระดับพื้นที่นะครับต่อไปในส่วนของในขั้นที่สองเนี่ยจะเป็นลักษณะของการควบคุมเรื่องเวลานะครับอาจจะกำหนดช่วงเวลามีการกำหนดช่วงเวลาอาจจะไม่ได้เปิดตลอดหรือเวลาเดิมที่เปิดอยู่นั้นอาจจะมีช่วงเวลาที่ยาวคราวนี้อาจจะสั้นนะครับให้มีความจำเป็นจริงนะครับเท่านั้นนะครับหรือไม่อาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของบางจุดที่ไม่จำเป็นนะครับหรือบางจุดที่ มีการ กระทำผิดกฎหมายบ่อยๆนะเช่นการ ลักลอบนำเข้าสินค้าอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้อาจจะมีการพิจารณา ปิดบางจุดไปนะครับที่ไม่จำเป็นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นยังคงคำนึงถึง การดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตวิถีชีวิตของพื้นที่ชายแดนนะครับและมาตรการสุดท้ายเลยเนี่ยคงจะเป็นมาตรการก็คือปิดทุกจุดตลอดพรมแดนนะครับ ซึ่งตรงนั้นเองก็ถึงแม้ว่าขณะนี้กองทัพบกได้ ได้มีคำสั่งนะครับให้หน่วย สามารถดำเนินการได้แต่อย่างไรก็ดีก็คงในมาตรการต่างๆเนี่ยคงจะต้องมีการประสานกับหน่วยทุกๆระดับอยู่เหมือนเดิมนะครับครับผมมีอยู่สี่มาตรการในวันนี้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ ก็เป็น มีอีกหนึ่งคำถาม
จากบางกอกโพสต์นะครับผมขอสอบถามกระทรวงการต่างประเทศนิดนึงนะครับว่าสุดท้ายแล้วว่า เจ บี ซี ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะการประชุม เจ บี ซี
มีครับ มีครับ ขอบคุณครับ ถามว่า เจ บี ซี ยังมีอยู่ไหม คำตอบคือมีครับ อย่างที่ผมได้แถลงในในแถลงข่าวผมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรายังคงประสงค์แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีการประชุม เจ บี ซี ตอนนี้ก็ schedule ไว้ที่ วันที่ สิบสี่ เดือนนี้นะครับ ก็อย่างที่ได้พูดไปแล้วเราหวังว่าจะเป็นการเจรจาอย่าง in good faith นะครับด้วยความ จริงใจนะครับ ก็ในชั้นนี้ทุกอย่างก็เป็นไปตามกำหนดที่จะมีการประชุมนะครับ เชิญครับเชิญครับ
สักครู่นะครับครับผม ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งเมื่อกี้ จริงๆแล้วเนี่ยในรายละเอียดเหตุผลความจำเป็นเนี่ยได้ได้ได้ให้ข้อมูลผ่านสื่อไปแล้วเมื่อตอนกลางวันนะครับแต่ก็ย้ำอีกทีว่า มาตรการในเรื่องของการควบคุมเข้มงวดในเรื่องของเปิดปิดด่านนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมีที่มาที่ไปที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับแต่นี่ในรายละเอียดบอกไปแล้วนะครับว่าเรื่องอาจจะด้วยการเรื่องของกำลังที่ข้อมูลทางด้านการข่าวอะไรก็ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่ามัน มันในมุมของความมั่นคงเนี่ยจำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องพิจารณาเพราะหนึ่งชีวิตคือความสำคัญมาก ครับกับ ในมุมมองของเจ้าหน้าที่ทหารนะครับขอบคุณครับ
ครับจากไทยรัฐทีวีครับ มีด่านไหนที่ปิดไปแล้ว หรือว่าด่านไหนที่มีการปรับเวลาครับเพราะว่าอย่างด่านที่อรัญก็ปิดไปแล้วตอนสี่โมงครึ่งที่ผ่านมาครับ
จริงๆรายละเอียดเนี่ย เนื่องจากจุดเนี่ยเยอะนะครับอยากจริงๆต้องมีถ้าจะชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอแต่ละพื้นที่เพราะแต่ละพื้นที่จะบริหารจัดการไม่เหมือนกันเพราะแต่ละคนอาจจะได้รับโจทย์นะครับหรือข้อมูลมีข้อมูลทางด้านการข่าวหรือมีการ สิ่งต่างๆในพื้นที่ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าก็ก็ไม่ได้บอกหมายความว่าในสี่ขั้นในสี่ระดับที่เราจะค่อยๆขยับเนี่ยมันหน่วยไหนจะทำข้ามสองหรือเริ่มจากหนึ่งไปสี่หรือหน่วยไหนจะมาสามเลยซึ่งตรงนี้อยากจะให้เป็นเรื่องของดุลพินิจการพิจารณาของหน่วยปฏิบัติ ในพื้นที่นะครับหรือหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ทั้งฝ่ายปกครองด้วยแล้วก็ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยครับผม
โอเคนะครับขอขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมฟังในวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ